ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งคุณเกิดเงียบหายไป เขาคนนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรและเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้กันก่อน เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ยังไงนะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ อือฮึ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อืม บางคนบางคู่ตกลงคบกันแล้วนะ บางคนบางคู่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ ตกลงปรงใจคบกัน บางคู่เริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนค่ะ หรือว่าอาจจะรู้จักกันเพราะเพื่อนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นคนไกลค่ะ อยู่ไกลกัน คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาเจ้าชู้ หรือคุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่เขาแบบ โอ้โห ปากหวานค่ะ โรแมนติก หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ ดู ดูทรงเสน่ห์ ดูมีเสน่ห์มากๆ อะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นคนที่ดูดีค่ะ คนคนนี้อาจจะสวยหล่อดูดีเลย ตรงไทป์ตรงสเปคคุณเลย ก็ได้เหมือนกัน เป็นคนที่วัยต่างกันเหมือนกันนะ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นวัยต่างกัน ความคิดความอ่านอะไรบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ตรงกันทั้งหมด ก็อาจจะมีเอ๊ะเอ๊ะบ้าง คุณก็อาจจะหึคิดอย่างนี้ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะมีในลักษณะแบบหึเหรอ อ๋อ อืม เหรอ อะไรประมาณนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะ อ่ะ โอเค บรรยากาศในความสัมพันธ์คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ เข้า topic ของเรากันถามว่าถ้าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ย คุณเงียบหายไปอ่ะ เขาคนนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไร เอาความรู้สึกก่อนนะ เขาจะรู้สึกอย่างไรคะ คิดถึงนะ อย่างแรกนี่คิดถึงเลย แล้วก็ จะงงงนิดนึง คือจริงๆมันไม่ได้งงหรอก แต่มันเหมือนกับว่า เอ้ย เอายังไงต่อ แล้วเราจะยังไงดี เรา โอ๊ย ปวด เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกกังวลค่ะ รู้สึกเป็นห่วง รู้สึกว่า ไม่ ไม่เป็นปกติอะ แบบอยู่ๆคุณหายไป แล้วเขา เขารู้สึกคิดเยอะมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกสับสนค่ะว่าอยู่ๆทำไมคุณหายไป คุณหายไปเพราะอะไร เป็นเพราะเขาเหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่าคุณเปิดใจให้คนอื่น หรือว่ายังไง คิดเยอะมากๆ แบบ หรือว่าคุณไปรู้อะไรมาเกี่ยวกับเรื่องของเขา อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีความคิดเล่นเข้ามาในหัวแบบเยอะมากๆ แต่ก็ไม่ได้ข้อสรุปนะ ก็ไม่ได้ข้อสรุปว่าทำไมคุณถึงเงียบไป ทำไมคุณถึงนิ่งเงียบ หรือว่าทำไมคุณถึงหายไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วก็อยู่ในภวังค์หรือว่าอยู่ในจุดที่แบบค่อนข้างที่จะสับสนนะ แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อ เขาจะทำอย่างไรต่อค่ะ โอเค มีการตามง้อนะ เออ ไพ่ที่ขึ้นมา ง้อค่ะ พยายามง้อ พยายามติดต่อ พยายามเข้าหา แต่ก็แบบจะมีอีโก้สักนิดนึงนะ แต่พยายามค่ะ พยายาม พยายามจะเข้ามาคุย พยายามจะไปถามว่า เออ คุณเป็นยังไง คุณได้เจอคุณบ้างไหม ได้คุยกับคุณบ้างไหม อาจจะไปถามกับเพื่อนเนาะ ถ้ารู้จักเพื่อน เขาก็จะไปถามกับเพื่อน ถ้ารู้จักครอบครัวนั่นแล้วเลย ยิ่งแล้วเลย คือเขาจะแน่นอนไปถามกับครอบครัวของคุณ ถามกับญาติพี่น้องของคุณ คนที่เขาสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า เออ ได้เจอคุณบ้างไหม คุณเป็นยังไง ได้คุยกับคุณบ้างหรือเปล่า ขอคอนแทคติดต่อคุณได้ไหม ขอช่องทางในการติดต่อได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แน่นอนว่าเขาเป็นกังวล แน่นอนว่าเขาจะ take action แน่นอนว่าเขาจะง้อเพื่อให้ความสัมพันธ์มันสามารถไปต่อได้ เพื่อให้ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันสามารถไปต่อได้ แล้วก็ทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันกลับมาสู่ความเป็นปกติสุขให้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเดี๋ยวขอดูกันต่อแล้วกันว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อ การหายไปครั้งนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อ เขาเหนื่อยเพราะว่าตามง้อคุณจนเหนื่อย แต่ว่าความสัมพันธ์อ่ะมันมีโอกาสที่โอเคแหละ มันจะชัดเจนมากขึ้น หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ขอให้คุณเล่นเกมให้เป็นนะ ขอให้คุณแบบนิดนึง แบบปั่นหัวเขาสักนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อจะทำให้เขาแบบเออได้แสดงความรู้สึกจริงๆของเขาออกมา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ take action ได้อย่างเต็มที่ให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าหลังจากนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากที่เขาไม่เคยง้อเขาก็จะง้อมากขึ้น จากที่เขาไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกรักเป็นห่วงคิดถึงเขาก็จะแสดงออกความรู้สึกเหล่านี้มากขึ้นค่ะ